กลับเข้าสู่รายการคุณพระช่วยครับผมวันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องโรคภัยไข้เจ็บในช่วงหน้าหนาวนะอ้าววันนี้อยู่กับอาจารย์แพทย์แผนไทยนะครับผมอาจารย์คมสันธินกรณอยุธยาครับผมสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีค่ะ
ครับอาจารย์ครับ
พร้อมกับพยฮะ
พยแพทย์หญิง
แพทย์หญิง
แพทย์สยามครับผม
นะ แพทย์หญิงภัสกร
อ๋อแพทย์หญิงพัศกรเหรอ
หรือน้องเฟิร์น
จบรัฐ อิลลินอยในเรื่องของการจับเส้น
โอ้อิลลินอยเลยนะ
ใช่ใช่
เออเอ้าวันนี้หน้าหนาวก็บอกอากาศเปลี่ยน
ใช่หนาวมากเลยนะช่วงนี้
หนาวแล้วเริ่มหนาวนะฮะแต่ไม่รู้ว่าจะหนาวนานไหมนะครับผมอาจจะเป็นไข้ได้ต้องดูแลสุขภาพวันนี้เลยมาคุยเรื่องไข้หัวลม
ลมดีมากเลย
ครับ
อืม
เคยได้ยินไหม
ไม่เคยอ่ะไข้หัวลม
แล้ว อาจารย์ไอ้ไข้หัวลมทุกวันมันยังมีไหม
มี
มันเป็นโรคโบราณไหมคะ
คือคนไทยไม่เรียกฤดูฤดูฝนฤดูหนาวฤดูร้อน
อืม
ครับ
เราเรียกลมร้อนมาลมหนาวมาลมฝนมา
โอ้
ทุกอย่างเป็นลมหมด
ค่ะ
ครับ
แล้วถ้าเผื่อว่าช่วงที่มันจะต่อจากฤดูหนึ่งไปฤดูหนึ่ง
ที่อากาศมันเปลี่ยนเร็วๆอ๋
เออ ก็หัวลมไง
ฝนมาหนาว
ก็คือหัวฤดู
อ หัวลม
เราเริ่มต้นด้วยหน้าสงกรานต์อ่ะ
อืม
หน้าร้อน
หน้าร้อน
ร้อนเสร็จแล้วยกเข้า
มาฝนเลย
ฝนมันก็มีช่วงรอยต่อร้อนฝน
เออ
พอฝนไปหนาว
โอ้โหคราวนี้
ก็มีรอยต่ออีก
ค่ะ
ครับ
ฝนหนาว
ค่ะ
หนาวแล้วมา
หนาวกลับมาร้อนอีก
หนาวร้อน
อืม
เพราะฉะนั้นแต่ละช่วงมันก็จะมีช่วงรอยเปลี่ยนของฤดู
แสดงว่าทุกช่วงรอยเปลี่ยนเขาเรียกว่าไข้หัวลมหมดเลย
ค่ะ
ไข้หัวลมหมด
มันก็คือถ้าทางวิทยาศาสตร์ก็คืออากาศที่มันเปลี่ยนโดยฉับพลันแหละจากที่ว่ากำลังฝนฝนตกอยู่เป็นหนาวเป็นร้อนอะไรอย่างเงี้ยไหม
อย่างคุณหมอนี่เขาเรียกเสียงขึ้นนาเสกอย่างไม่ได้ อย่างเงี้ยนี่เป็นภูมิแพ้ชัวร์
อ้าวหนูนี่เป็นภูมิแพ้แล้ว
อืม
ตอนแรกหนูไม่เป็นหนูเป็นแล้วตอนนี้หนูเป็นแล้ว
เสียงขึ้นนาเสก
เออแต่ออกจมูก
แล้วคนที่เป็นภูมิแพ้มันจะแพ้ก่อนเลย
อาการออก
เหรอ
มันจะเป็นก่อน
ก่อน ออกก่อนเพื่อน
มันจะไวต่ออากาศที่เปลี่ยนแปลงจากอันหนึ่งไปอันหนึ่ง
ใช่ใช่ใช่หนูอาบน้ำเย็นๆตอนเช้าหนูจามแล้วชิกชิกชิก
นั่นแหละเขาเรียกภูมิแพ้
อืม
อาจารย์แล้วไอ้ไข้หัวลมมันมีอาการเป็นมันต่างจากเป็นไข้ตัวร้อนไหมมัน
ไม่เหมือนกันอีก
ไข้ปกติเหรอ
เออ
เราบอกว่าถ้าเผื่อว่ารอยต่อแต่ละฤดูเนี่ยถ้าเผื่อมันจะเข้าร้อนเนี่ยเราเป็นไข้เพราะความร้อน
อืม
เออ
ถ้าจะเข้าหน้าฝนเป็นไข้เพราะลม
อืม
ถ้าจะเข้าหน้าหนาวเป็นไข้เพราะน้ำ
อ้าว
อืม
ไฟลมน้ำ
งาม
อืม
ไข้หวัดก็มีหลายประเภทอีก
แต่มาปีนี้ไม่ค่อยกล้าเป็นไข้เป็นอะไรเลยนะจามยังไม่กล้าเลย
ทำไมอ่ะ
กลัวเป็นโควิดอะดิ
เหรอ
เออก็เลยแบบพยายามแบบว่าอั้นตัวเองไม่ให้เป็นไข้
อั้น
อันอันอัน
อั้นตัวเอง
อั้นตัวเองไม่ให้เป็นไข้กลัว
วันหลังมาสอนหมอบ้างดิ
เออ
อั้นไม่ให้เป็นไข้หนูทำได้หนูสะกดจิตตัวเองว่าหนูไม่เป็น
มันมันมันอั้นยังไงเหมือนอั้นปัสสาวะไหม
เออ
ไม่เหมือนนะคือเหมือนกับว่าพอเรากำลังจะมีอาการว่าจะป่วยจะป่วยเราก็กลัวว่าเราจะเป็นโควิดกลัวทำงานไม่ได้ไม่เป็นไม่เป็นก็ไม่เป็น
อืม
เออ
บังคับตัวเองอย่าเป็น
หนูทำได้
เออ
จิตจิตอย่าอย่าอย่าไปดุหมอ
เออ <laughs> พูดกับตัวเอง
แต่มันมีอันหนึ่งครับหมออยากบอกส่วนใหญ่เวลารู้สึกไม่ค่อยดีแต่ยังไม่ได้เป็นไรนะ
เออ ค่ะ
ครับ
กินยากันไว้ก่อน
เออกินยาดักไว้ก่อน
มันดักได้เหรอ
ได้ไหมอ่ะหมอ
ยาเขาไว้รักษาโรคนะเขาไม่ได้จะเป็นดักโรค
เออ
อืม
แล้วก็เลยงงว่าแล้วจะกินยาดักไปทำไมคุณยังไม่เป็นอ่ะ
ค่ะ
ผมไม่ไม่ควรทำไม่ควร
เอ
เหรอ
อ
ทำไม่ควรทำ
แสดงว่าไม่ใช่นะกินยาดักไว้ก่อนนี่เป็นความเชื่อที่ผิด
คุณหมอ
ผิดอย่างมหันต์
แล้วแล้วไข้หัวลมเนี่ย
อืม
มันก็คือไข้หวัดไหมหรือคนละอย่างกันตามหลัก
เป็น อาคายออฟไข้หวัด
เป็นไข้หวัดชนิดหนึ่ง a kind of ไข้หวัดเขาภาษาอังกฤษเออ
ใช่ อาคายออฟไข้หวัด อีดีนอยใช่ไหมอีดีนอยอ่าต้องให้แกแปล
อีดีน้อยนะถามหนูถามหนูมีอะไรถามพี่
แล้วคนโบราณโบราณเขากินอะไร รักษาหรือกินอะไรป้องกัน
เรามียากันแต่ถ้าเผื่อคุณตัวร้อนแล้วก็กินยาลดไข้
เออ
คุณปวดหัวก็กินยาแก้ปวดหัวกันไม่ได้ถูกไหม
ค่ะ
ไม่มียากันใช่ไหม
อืม
ในแผนไทยมียากัน
อ๋อถ้าเป็นแบบแผนแขนงอื่นของการรักษาเนี่ยอาจจะไม่มียากันมีแต่ยาแก้
ถูก
อืม
แต่ของแผนไทยเนี่ยมีกันเลย
ต้อง ถูกต้อง ใช่
แล้วที่เห็นข้างหน้ามันก็คือนี่
นี่กันหมด
ทุกอย่างนะอาจารย์
นี่มันคือของกินบ้านเรานะ
ครัวบ้านเราเนี่ยนะ
ตู้ ครัวบ้านเรามันคือตู้ยา
อันนี้กันหมดเลย
นี่กันหมด
เออถ้ากันจริงก็เป็นพิธีกรได้นะ
เอาใช่ใครอ่ะ
กันถาวร
อ๋อ
เทนไฟเทนนะกำลังมา ต่อต่อต่อเลยต่อเลย เช้าเช้าเล่นไปเรื่อย
อันนี้อันนี้เนี่ยเนี่ยเนี่ยมันมี
เอาเอาฝั่งนี้อาจารย์ฝั่งนี้เป็นอะไรบ้างมีอะไรบ้างฝั่งนี้
เอาฝั่งนี้ก่อน ทั้งนี่ไอ้นี่ไม่ต้องบอกคนไทยรู้จัก
หอมแดง
อืม
จริงๆไม่ต้องบอกสักอย่างคนไทยรู้จักทั้งประเทศ
รู้จัก
รู้หมด
เนี่ย
หมด
รู้หมดอันนี้รู้หมด
แต่ว่า
เมียเนี่ยอย่างเดียวที่ไม่รู้จักนอกนั้นรู้จักหมด
เสลดพังพร
นะไหนอะ
ไหนอ่ะ
อันที่อาจารย์ยกขึ้นมา
ไม่ใช่ครับพิมเสน
อ๋ออ๋อขอโทษเถอะเห็นว่ามันเป็นอันนี้
แต่ในการแพทย์แผนไทยเราบอกไอ้ขิงข่าตะไคร้ใบมะกรูดหอมแดง
ใบมะกรูด
ครับ
เนี่ย
นี่ทำต้มยำได้เลยนะเนี่ย
อ้าวถูกต้องนี่เครื่อง
เออ
อืม
ต้มยำ
เครื่องต้มยำ
ใช่ถูก
อันนี้มันอยู่ในหมวดไหนเครื่องร้อนหรือเครื่องเย็น
นี่ร้อนเห็นไหม
เครื่องร้อน
พี่เท่งรู้เลยนี่ร้อน
นี่คือร้อน
ร้อนหมดเลยนี่
อืม
ร้อนหมดเลย
กินแล้วมันทำให้แบบร้อน
โอ้โหมันก็จะข้างใน
อืม
มันทำให้เราอบอุ่นขึ้นไหมอะ
อืม
แต่เราใช้เรามีกรรมวิธีในการของของทำของเราเราเรียกสุมยาสุม
สุมยา
สุมยา เดี๋ยวก่อนสุมยาเนี่ยเอาแค่หน้าหรือว่าทั้งตัว
สุมยา เอาแค่นี้
แค่ที่ว่าเราหายใจเข้าไป
แค่คอ เราบอกว่าอันเนี้ยตั้งแต่นี่คอหอย
ค่ะ
ขึ้นไปสองคืบนี่ เราเรียกสอ
สอ
สเลด
อ๋อ
สอสเลด
สอเสลด
แล้วลงจากคอหอยมาหนึ่งคืบเราเรียกอุระสเลดอุระที่แปลว่าอก
อุละอกเสลด
ลิ้นปี่ลงไปอีกสองคืบเราเรียกว่าคูดสเลด
คูดเสลด
ระบบน้ำช่วงบนช่วงกลางช่วงล่าง
อืม
เราจะทำที่ระบบช่วงบน
อืม
พอมันทำข้างบนมันก็ต้องลงไปข้างล่างมา
อ๋อ
อืม
จบทำความสะอาดทั้งระบบให้มันสะอาดสะอ้านไปตากฟ้าตากฝนมาขั้นเนื้อขั้นตัวยังไม่เป็นไข้เหมือนจะเป็นไข้
ค่ะ
รู้สึกไม่สบายเนื้อสบายตัวรู้สึกขัดแข้งขัดขาเอ๊ะเป็นไรก็ไม่รู้แต่มันยังไม่เป็น
ค่ะ
อ่า
ทำเลย
อื
วิธีการทำอาจารย์
ม
ครับมีวิธีการทำ
อ้าว
ทำเสร็จกินอาหารต่อ
สุมไฟ
อืม
กินอาหาร
ที่มันร้อนๆอันนี้อันนี้อาหาร
อันนี้คือที่ทำอาหารอันนี้คือที่สุม
ใช่
อืม
ทำเสร็จไปซดคุณเทพ
จบเลย
เหงื่อไหลแตกพลั่กสบายเลย
เดี๋ยวโล่งเลย
และวันนี้เราจะมาสาธิตวิธีการสุมยาเพื่อป้องกันโรคภัยไข้เจ็บและลดอาการเป็นหวัดคัดจมูกในช่วงอากาศเปลี่ยนแปลงมาฝากคุณผู้ชมทางบ้านด้วยนะครับ เริ่มจากการเตรียมสมุนไพรชนิดร้อนอย่างตะไคร้และข่าหั่นออกเป็นชิ้นเล็กๆหลังจากนั้นทุบหอมแดงออกให้มีปริมาณเป็นสองเท่าจากส่วนประกอบอื่นๆเพราะหอมแดงมีสรรพคุณช่วยบรรเทาอาการเป็นหวัดคัดจมูกได้ดีหลังจากนั้นหั่นมะนาวเพื่อที่จะนำไปคั้นเอาน้ำ และเตรียมใบมะกรูดใบโหระพารวมทั้งใบกะเพราเพื่อนำไปรวมกันในหม้อน้ำร้อนจนมีกลิ่นหอมระเหยของสมุนไพรหลังจากนั้นนำพิมเสนตักใส่เพียงเท่านี้ก็จะได้ยาสุมกลิ่นหอมๆป้องกันโรคใช้กันแล้วล่ะครับ
อ้าวเสร็จแล้วเราก็คุณใบเฟิร์นเอาหน้าไปหลับตานะครับเอาลองดูครับหลับตาอย่างเงี้ยครับแล้วหายใจลึกๆครับ
อือฮึ
โดนแกล้งวะเนี่ย
อ้าวทำไมอ่ะก็หัวลงมัน
โดนแกล้งวะเนี่ย เหมือนเหมือนโดนแกล้งอ่ะ
เอาหัวลง
คุณพานหนูโดนแกล้งวะเนี่ย
<laughs> ไม่โดนไม่โดนเขาไม่เห็นไง
เออ
อืมหนูไม่หนู
ก้มลงไปครับ
ไม่เห็น
หลับตา
ลงไปครับแล้วหายใจลึกๆครับหายใจครับ
เออ
ลึกๆลึกกว่านั้นอีกลึก หายใจออกครับทำอย่างเงี้ยสามครั้งครับเข้าเข้าลึกๆเออ โอเคอีกครั้งหนึ่ง
เมาแล้วมั้ง
อุ้ยน้ำมูกน้ำมูกออกมาหมดเลยอะ
ใช่น้ำมูกน้ำมูก
เออ
เออ
มันจะไหลเลยเอามาลึกๆลึกกว่านี้ครับลึกโอเคดี
<laughs> อืม
มันรู้สึกไงบ้างเฟิร์น
ใช่
มันแบบ
พี่เท่งเอาเลย
มันหอมนะมันหอมนะมันหอมนะ
มันหอมใช่ไหม
ถ้าเผื่อเราใช้ผ้าคลุมเนี่ยมันจะดีขึ้นควันมันจะได้ไม่หนีเราไปไหนไง
จาน จานหนูมาแล้วหนูหนูเหมือนจะเป็นหวัด
ต้องเอาทิชชู่ใส่ละ
เออ
น้ำมูกมันจะไหลน้ำตามันจะไหลของเสียมันจะออกมานี่ทำอย่างนี้โบราณ
เออ
ถูกต้อง
นี่
ถูกแล้วที่
ไหมทำอย่าง
เขาเรียก
ถูก
นี้เลยนะ
ถูก
แล้วทำอยู่นานไหมอาจารย์ทำลักษณะอยู่อยู่นาน
เออ ประมาณสามวันน่ะ
เฮ้ย
ทำจนหมดหมดแรงฮะ
เออ
เหนื่อยแล้วก็เราก็หยุด
เออ สรรพคุณของแต่ละอย่างที่เราใส่เข้าไปอ่ะมันช่วยเรื่องอะไรบ้างอ่ะ
ไอ้นี่มีรถร้อนหมดนะ
ค่ะ
เป็นร้อนหมด
นี่แหละนี่กันโควิดนะ
กลับมาแล้วเหรอ ทำไมอ่ะทำไมอยู่ดีก็เป็นคนอารมณ์
คือสุขภาพดี
สดชื่นอารมณ์ดีไง
ดีอ่ะเออทำไมอยู่ดีอ่ะ
เออ สุขภาพดี
สดชื่นอารมณ์ดี
ตอนแรกยังแบบหัวฟักหัวเหวี่ยงอยู่เลยอ่ะ
แล้วสังเกตหน้าแดงขึ้นเห็นป่ะ
พอเลือดเหรอฮะ
เลือดลมมันไหลฮะ
เออเออหน้าแดงหน้าแดงขึ้นเลยนะ
หน้าแดงเลยหน้าแดงเลย
คือมันเป็นวิธีแบบโบราณโบราณ
ใช่
อืม
ใช่ป่ะนี่เขาเรียกสุมยา
สุมยา
ใช่
แต่มันเรื่องจริงนะเพราะมันเป็นสมุนไพรทั้งนั้นเลยอ่ะและการที่เราสูดเข้าไปเนี่ย
ใช่
ใช่
เหมือนอาจารย์ว่า
มันลงไปข้างใน
มันลงลงหมดเออ
อืม
แต่มันต้องสามหนใช่ไหมอาจารย์แบบ แบบให้สุด
แล้วเราก็พักสักหน่อยหนึ่ง
เออ
แล้วก็ทำใหม่จนกระทั่งน้ำมันเย็นน่ะ
อืม
เออ
อืม
จนกระทั่งน้ำมันเย็นเราก็หยุด
แล้วแต่เหมือนพอมันใส่พิมเสนไปด้วยเนี่ยมันก็ช่วยในเรื่องของการแบบความแบบหอมความอะไร
โอ้โหระบบทางเดินหายใจ ใช่รู้สึกดีเลยอ่ะ ตกใจ เอาแต่จริงๆสมัยก่อนเขาสุมครัว
อยากสุ่มสองคน อยากสุ่มสองคน
สุมครัวคือ
ก็ลงหมดทั้งครัวมีสามคนพ่อแม่ลูกก็ทำมันพร้อมกันแล้ว
อ๋
โอ
คุมไปเลย
อ๋
อ
้
อ
ไม่ต้องมาทำทีละเอออย่างเงี้ยแหละ
อุ้ย
อาจารย์แบบเนี้ย
อะไรอะ
ถ้าครั้งเดียวจบไหมหรือว่าต้องเปลี่ยนเปลี่ยนใหม่
ห่วงยาอีกอะ
ไม่เสร็จแล้วก็ทิ้ง
ทิ้งเลย
คุณอย่าอย่าดูดน้ำเข้าไปด้วยสิ
เอาพี่เท่ง
อุ้ย ชอบเนี่ยลักษณะชอบเนี่ยโอเคเลยฮะแจ๋วเลย
เออเออน่าจะชอบ
ชื่นใจจริงๆนะ
เออ
สบาย
ส่วนใหญ่เขาทำกันช่วงไหนอาจารย์หรือว่าได้
สบายจริงอะ โล่งจมูกอะ
นี่ไงไปฝนต้นหนาวนี่ไง
ตลอด หมายถึงแต่ละวัน
เนี่ย เริ่มแล้วทำวันละหน
วันละหนึ่งครั้งก็ได้
ใช่
อืม
คนที่เป็นภูมิแพ้ยิ่งทำยิ่งดีนะไอ้ประเภทเดี๋ยวขี้มูกไหลเดี๋ยวขี้มูกไหลเดี๋ยวน้ำตาไหลเดี๋ยวน้ำตาไหลทำเนี่ยรวดเดียวจบให้มันออกมารวดเดียวเนี่ยสบายแล้วหายจงหายใจโล่งสบายเลยใช่
เออฮะ คล่องเลย
นี่เสพติดไหมเนี่ยฮะ
ติดใจติดใจ
ติดใจใช่ไหม
มันดีมันดีมันดีน้ำมันเริ่มไม่ค่อยร้อนละ
เออมันขึ้นมันค่อยร้อนไง
ง่ายๆก็คือเครื่องต้มยำมันแหละ
ครับผม
ถูกต้อง
เครื่องต้มยำอ่ะ
หาไม่ยาก
ขิงข่าตะไคร้ใบมะกรูด
ใส่มันไป
ค่ะ
เออใบโหระพา
ใส่มันไป
แล้วจะมีพิมพ์เสนก็ยิ่งดีใหญ่เลย
ไม่มีไม่เป็นไร
ถูก
อืม
อืม
แล้วก็ไม่ต้องมาหั่นเหินอะไรก็จับเด็ดเด็ดเด็ดโยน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 จบแล้ว
สุมๆเข้าไป
ทำไม่ได้ยากเลยอ่ะแต่แล้วแล้วก็พอทำนี้เสร็จปุ๊บก็ไปกิน
ง่ายๆ ไปกินนี่ไอ้นี่คนโบราณเขาเรียกต้มจิ๋ว
ต้มจิ๋ว
ต้มจิ๋ว
ต้มจิ๋วหนูเคยเห็นที่
จิ๋วนี่แหละ
ทั้งหมดเนี่ยเหรออาจารย์
มีหมูใส่หมูใส่หมูลงไปด้วย
เราจะใส่ไก่ก็ได้ใส่หมูก็ได้ใส่เนื้อก็ได้ใส่มันเทศ
เออ ค่ะ
เออ
ใส่ใบมะขาม แล้วก็ใส่เนี่ยมาหั่นซะหน่อยอันนี้เขาเรียกฝักฝักมะขามเด็ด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 โยนลงหม้อไปขิง
ฝักมะขาม <laughs> เขาเรียกอะไร
เออ
ข่า
ก็หั่นหั่นใส่ลงไป
หั่นหั่นใส่ลงไป
ใช่
พริกด้วยเหรออาจารย์
พี่ขี้หนู
ใช่มะนาวพริกขี้หนูน้ำปลาใบมะกรูดโรยใส่หมูใส่เนื้อ
ออกออกป่าป่าหน่อยไหมอาจารย์ออกแบบรสชาติเผ็ดร้อนป่าป่าหน่อยไหม
สุดยอดของความอร่อยนี่เขาเรียกต้มจิ๋วทำกินเลยแก้หวัดยามปลายฝนต้นหนาวสุมเสร็จกินต่อ
ใช่ไหม
กินเลย
สด
ได้เลย
โล่งจมูกสบายเลย
ไม่ยากนะอยู่ในครัวบ้านเรานี่แหละ
มันไม่ยากง่ายๆ
ใช่
นะให้ทานอาหารเป็นยาอย่างที่อาจารย์เคยบอก
ถูก
นะอย่าทานยาเป็นอาหาร
เป็นไง
อ่ะวันนี้ต้องขอบคุณนะฮะอาจารย์หมอคมสันธนกร ณ อยุธยานะครับจากคลินิกการแพทย์แผนไทยนะครับที่วันนี้มีโอกาสได้มาพูดคุยกับเราขอบคุณอาจารย์ด้วยนะคร
อาจารย์ขอบคุณนะ
ขอบคุณ
ับ
ค
ครับขอบคุณครับ
ครับขอบ
ะ
ขอบคุณครับ
คุณน้ำมันเป็นผลนะจ้า
ไม่เป็นไร
ผมรุ่นเดียว
รุ่นเดียวกันเลยนะ
คุณพันขอบคุณค่ะไม่เป็นไรเพื่อน
ครับผม
โอเคอ่ะเดี๋ยวช่วงหน้ายังมีเรื่องราวดีอีกมากมายกับเวทีนี้ครับคุณพระช่วย
ช่วงหน้าคุยหลังม่านเพลงเอกมาสดับรับฟังเพลงไทยเดิมอมตะสุดแสนไพเราะเขมรไซโยก
ความตาม ไทย เอ่ยเสด็จนายา